นักศึกษาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ แถลงข่าวเปิดตัวละครเวทีสองเรื่องสองรส เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการจัดแถลงข่าวเปิดตัวละครเวทีของนักศึกษา ชั้นปีที่ สาม แขนงวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ ณ ห้องวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ชั้น สี่ ศูนย์ระนองสอง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์เสวีเย็นเปี่ยม ที่ปรึกษาอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาให้เกียรติเป็นประธาน ในงานมีการพูดคุยกับผู้กำกับเรื่องพลนิกรกิมหงวน ตอนผู้ดีตกยาก และ Coffee Dream Shop ถึงผลงานละครเวทีที่กำลังจะมีขึ้น จากนั้นเป็นการแสดงละครตัวอย่างจากทั้งสองเรื่องที่ห้องสตูดิโอ โดยละครเวทีเรื่องพลนิกรกิมหงวน จัดแสดงในวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ และเรื่อง Coffee Dream Shop จัดแสดงในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงละครกลางสวน ภัทราวดีเธียเตอร์ งานนี้นอกจากคณาจารย์และนักศึกษาแล้ว ยังมีสื่อมวลชนให้ความสนใจมาทำข่าวกันมากมาย